สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มากับนามิเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีกันในคลิปสอน EP ที่ 7 อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปสอนมานานมากๆเลยเนาะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำเจ้าแมวขยับเมาส์ตามแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเรากดปุ่มที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย เห็นว่ามือแมวเรามันก็จะกระดิกตามด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้าลิงก์ที่นามิให้ใต้คลิปเลยนะคะ กด enter ไปเลยแล้วก็มันจะขึ้นเป็น zip มาให้เราอย่างนี้ ต่อไปนะคะให้กดไปที่ไฟล์ This PC ของเรา เมื่อกี้เราโหลดอันนี้มานะคะ ก็คลิกขวาที่ตัวที่เราโหลดไปเลย ต่อไปให้กด extract file หรือว่าแตกไฟล์นั่นเองค่ะ ให้กดโอเคไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดอะไร ต่อไปมันจะมีโฟลเดอร์แยกออกมาเห็นไหมเป็นสีเหลืองๆ ให้ทุกคนดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ต่อไปนะคะ ถ้าทุกคนไม่ไป setting เนี่ย สมมติเวลาทุกคนกดมามันจะยังเป็นแบบ ปากกาอะไรวะ เมาส์ปากกานะคะ แต่นามิคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยากเป็นเมาส์ใช่ไหมล่ะ แบบ gaming อะไรอย่างนี้นะคะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปที่ setting ต่อไป ปรับ key ค่ะ ก็คือแนะนำให้ปรับเป็นตัว W ตัวใหญ่ แล้วก็ตัว S ตัวใหญ่ไป เปลี่ยนไอ้ตรงเมาส์อ่ะให้เป็น true นะคะ ก็คือจริง นี่ TRUE ตัวเล็กหมดเลยไม่ต้องเติมตัวใหญ่เนาะ ต่อไปให้กดกากบาทแล้วก็กด save นะคะ ถ้าไม่กด save เนี่ยมันก็จะไม่เป็นให้นะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ เห็นไหมมันก็จะเป็นเมาส์ให้เราแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเมื่อกี้เราตั้งค่าเป็น W กับ S ไว้นะคะ เห็นปะ อันนี้ก็คือ W อันนี้ก็คือ S เห็นปะ เห็นปะเวลากด WM มันก็จะกระดิกตามที่เรากดไปเลยนะคะ แล้วก็เมาส์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นนี่ไปแล้วเนาะ ตอนแรกยังเป็นปากกาอยู่เลยใช่ไหมล่ะ แต่นี่เปลี่ยนเป็นเมาส์แล้วเพราะว่าเราไปตั้งค่าในตัว setting มันนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่อยากให้สอนอะไรอีกก็สามารถบอกมาได้เลยนะคะ อย่านามิทำคลิปสอนให้นะคะ ก็ตอนนี้นามิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นามิด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย